ค่ะ หากจะกล่าวถึงประวัติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรชายของพันเอกพิเศษประภัสจันทร์โอชา และนางเข็มเพชรจันทร์โอชา โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นบุตรชายคนโตของพี่น้องทั้งหมดสี่คน สำหรับการศึกษาสำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ดจากโรงเรียนสหกิจวิทยาจังหวัดลพบุรีต่อมาได้เข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยจังหวัดลพบุรีโรงเรียนวัดนวลนรดิศกรุงเทพมหานคร จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจากนั้นก็ได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่สิบสองโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ยี่สิบสาม ได้ผ่านหลักสูตรชั้นนายร้อยรุ่นที่ห้าสิบเอ็ดหลักสูตรชั้นนายพันรุ่นที่สามสิบสี่หลักสูตรหลักประจำโรงเรียนเสนาธิการทหารบกรุ่นที่หกสิบสาม และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้สำเร็จหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรภาครัฐร่วมเอกชนรุ่นที่ยี่สิบค่ะ สำหรับจะกล่าวถึงประวัติการทำงานนะคะรับราชการทหารในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารบกที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ จากนั้นได้เป็นผู้บังคับการกรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สองรักษาพระองค์แม่ทัพภาคที่หนึ่งเสนาธิการทหารบกรองผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารบกและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติค่ะ ก่อนเข้าสู่บทบาททางการเมืองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รับการลงมติอย่างเป็นเอกฉันท์ด้วยคะแนนเสียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เสียงเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และมีพิธีรับพระบรมราชโองการแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ สำหรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้รับเหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้นที่สองประเภทที่หนึ่ง เหรียญรามมาลาเข็มกล้ากลางสมร ตติยะจุลจอมเกล้าวิเศษ ประถมาภรณ์ช้างเผือกมหาวชิระมงกุฎและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาปรมาภรณ์ช้างเผือกค่ะ นอกจากนี้ยังได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เครื่องอิสริยาภรณ์จากต่างประเทศซึ่งประกอบไปด้วยจากประเทศมาเลเซียสาธารณรัฐสิงคโปร์สาธารณรัฐอินโดนีเซีย และสหรัฐอเมริกาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ส่วนราชการพิเศษได้ถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นราชองครักษ์เวร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยหัวหน้าทหาร เสริมกำลังพิเศษ รองหัวหน้านายทหารเสริมกำลังพิเศษ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นราชองครักษ์พิเศษและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นตุลาการศาลทหารสูงสุดค่ะ นอกจากนี้ยังได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นนายทหารพิเศษที่ประจำหน่วยต่างๆที่กรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ นอกจากนี้ก็จะมีอีกหลากหลายสถานที่นะคะที่ได้ สำหรับในช่วงนี้ค่ะนายสอนศักดิ์เพียรเวช เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้เชิญพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงยังตึกไทยคู่ฟ้าแล้วค่ะณที่นั้นมีนายอนุสนชินวันโนรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองรักษาราชการแทนเลขาธิการนายกรัฐมนตรี รอรับเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
พระบรมราชโองการ ประกาศ แต่งตั้งนายกรัฐมนตรี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกาศ ว่า โดยที่ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา ได้ลงมติ เมื่อวันที่ห้า มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เห็นชอบด้วย ในการแต่งตั้ง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยคะแนนเสียง มากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ ของทั้งสองสภา จึง แต่งตั้งให้ พล เอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรี ตามความในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นปีที่สี่ ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร
ที่ผ่านมานั้นนะคะ หลังจากนายสอนศักดิ์ เพียรเวชเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้เชิญพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีมาถึงอย่างตึกไทยคู่ฟ้า จากนั้น ได้อ่านพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีจบแล้ว นายกรัฐมนตรีได้ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเปิดกรวยกระทงแล้วถวายบังคมจากนั้นถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทยค่ะ และในช่วงเวลานี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เดินมายังห้องสีม่วง หลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และได้กล่าวกับประชาชน
ดีนะครับ ยั่งยืนตลอดไปขอบคุณครับ บ่
ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าว น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและกล่าวขอบคุณในวาระ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและกล่าวขอบคุณ หน่วยงานต่างๆค่ะ อาชา หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล นายเทวัญลิปตะพันลบ พลตรีทรงกฎทิพรัตน์ นายสมเกียรติสอนลำ นายมงคลกิจสุขสินธาราตรีก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ